รู้จักข้อมูล ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่มีการเก็บรวบรวมไว้ เรามาดูข้อมูลทั้งหมด ห้า ประเภทกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อมูลตัวอักขระ ข้อมูลภาพ ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลเสียง ข้อมูลอื่นๆ เรามาดูความหมายของข้อมูลแต่ละประเภทกันว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร หนึ่ง ข้อมูลตัวอักขระ คือข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวอักษรทั้งภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศ เช่น ชื่อนามสกุล ประวัติโรงเรียน และข้อความที่เป็นตัวเลขซึ่งไม่นำไปใช้ในการคำนวณ เช่น ป้ายทะเบียนรถ เลขประจำตัวนักเรียน บ้านเลขที่ สอง ข้อมูลภาพ คือข้อมูลที่เป็นภาพในลักษณะต่างๆที่เรามองเห็นซึ่งอาจเป็นภาพนิ่ง เช่น ภาพวาด ภาพถ่าย ภาพเคลื่อนไหว เช่น ภาพจากโทรทัศน์ ภาพจากวิดีทัศน์ ภาพจากคอมพิวเตอร์ สาม ข้อมูลตัวเลข คือข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวเลข ศูนย์ ถึง เก้า เราสามารถนำมาใช้ในการคำนวณได้ หรือนำมาประมวลผลได้ เช่น คะแนนสอบวิชาต่างๆ จำนวนเงิน สี่ ข้อมูลเสียง คือข้อมูลที่เกิดจากการได้ยิน เช่น เสียงคนพูด เสียงสัตว์ร้อง เสียงจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ เสียงจากอุปกรณ์ และ ห้า ข้อมูลอื่นๆ คือข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลทั้งสี่ประเภทที่กล่าวมา เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ ข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรสชาติ ลักษณะข้อมูลที่ดี หนึ่ง มีความถูกต้องเชื่อถือได้ สอง ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ สาม มีความทันสมัย สี่ มีความสอดคล้องกันของข้อมูล อ่า เรามาสรุปทบทวนความรู้กันว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราพูดมา ห้า ประเภท มีอะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่ง ข้อมูลอักขระ ประเภทที่สอง ข้อมูลภาพ ประเภทที่สาม ข้อมูลเสียง ประเภทที่สี่ ข้อมูลตัวเลข ประเภทที่ห้า ข้อมูลอื่นๆ